5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูที่ภาพ time frame นะครับ 1 ชั่วโมงนะในวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับราคาเนี่ยได้ขึ้นไปทดสอบนะครับบริเวณแนวต้านชุดนี้นะครับ คือประมาณสัก 4,175 ถึง 4,185 นะครับ และราคาตอนนี้นะครับก็อยู่ในโซนนี้พอดีนะครับ ตอนนี้มองว่าโซนนี้ครับเป็นโซนที่น่า sell สั้นๆได้ครับ ก็คือลงมาเก็บกำไรสัก1,000จุดนะครับ โซนนี้น่าจะเล่นได้นะครับ ก่อนที่จะมีการดีดขึ้นไปต่อนะครับแถวบริเวณ 4,200 นะครับ เพราะว่าโครงสร้างเนี่ย uptrend มาให้เรานะครับมีการยก high ยก low อยู่ตลอดทางนะครับ แล้วนี่ก็ยกล่าสุดก็เพิ่งยก high ด้วยนะครับ เลยมองว่าน่าจะไปต่อแถว 4,200 ได้นะครับในวันนี้ แต่เบื้องต้นนะครับยังมองว่ายังเล่น sell ที่บริเวณนี้สั้นๆได้อยู่นะฮะใครที่ได้เก็บมาแถว 4180 นะครับ มองว่าน่าจะเก็บประมาณ 1,000 จุดได้นะครับ ราคาเนี่ยน่าจะลงมาทดสอบแถว 4,165 นะครับ ก่อนที่จะไปต่อแถว 4,200 นะครับ นี่คือมุมมองในวันนี้นะ ก็คือมองว่าน่าจะขึ้นต่อนะครับ มองว่าน่าจะขึ้นต่อได้ครับ โดยราคานะครับอาจจะขึ้นไปทดสอบนะครับแนวต้านถัดไปบริเวณ 4,200 นะครับถึง 4,210 หรือถ้าทะลุไปไกลกว่านั้นนะครับ ก็อาจจะไปถึง 4,230 ถึง 4,240 เลยนะครับ มุมมองส่วนตัวมองว่าวันนี้น่าจะวิ่งขึ้นได้ประมาณนี้นะสำหรับใครที่มอง sell นะคิดว่าน่าจะขึ้นไปประมาณโซนนี้นะฮะ และก็ sell ได้นะครับ ส่วนใครมองหาจังหวะนะครับ ย่อในการ buy เนี่ยก็อาจจะต้องรอโซนล่างนิดนึงนะครับ โซนแรกเนี่ยก็อาจจะเป็นบริเวณนี้แทนนะครับ ก็คือ 4,145 นะฮะโซนนี้มี demand ที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะ4,145 นะครับ ก็เป็นจุดที่ส่งราคาขึ้นไปแล้วกันเนาะ 4,145 ตรงนี้นะครับ ถ้าย่อมาจุดนี้นะครับ จุดนี้จะเป็น buy แรกของคุณนะฮะ 4,145 นะครับ โน้ตไว้ก่อน โอเค หรือถ้าลงมานะครับ หลุดมาก็มา buy ทีหนึ่งแถว 4,120 นะครับ ถึง 4,130 หรือถ้าหลุดตรงนี้มาเลยนะครับ ผมแนะนำให้มารอแถว 4,090 ถึง 4,100 แทนนะครับ และก็ถ้าลึกหน่อยก็ 4,060 ถึง 4,070 ครับ โดยมุมมองส่วนตัวคิดว่าวันนี้น่าจะวิ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะไปไกลกว่านี้ละนะครับ คิดว่าเท่านี้นะครับ วันนี้น่าจะเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงตลาดเริ่มท้ายปีแล้วนะครับ liquidity เริ่มเบาบางนะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะครับในช่วงเดือนหน้าแล้วกันนะว่าเฟดออกมาจะเป็นอย่างไรนะฮะแต่ตอนนี้นะครับมันช่วงปลายเดือนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรนะครับ ก็มีตัวเลขที่ประกาศออกมา ก็จะเป็น Core PCE แล้วกันเนาะเป็นเงินเฟ้อนะครับ ก็อาจจะส่งผลกับตลาดเล็กน้อยนะครับ โอเคสำหรับบทวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากพูดคุยกันส่วนตัวนะครับ สามารถสแกน QR Code ที่อยู่ด้านขวาจอมือนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ